สวัสดีครับพี่น้องพ่อปลายสมุทรทุกคนมาพอกับผมคนเก่าคนเดิมครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องพ้องปลายนะครับเนาะมาเที่ยวมาเบิ้งนะครับ อันอาหารป่าครับอาหารป่าอาหารป่าร้อยเอ็ดนะครับเนาะพี่น้องเนาะก็มาเบิ้งกันนะครับเนาะว่าเขาเจ้ามีขายยังกันแน่เนาะตลาดอยู่ตลาดอาหารป่านะครับเนาะเออ นะครับเนาะ เออมีสุสิ่งสุอย่างหลายแนวพี่น้องเนาะโอ้มีสุอย่างอันนี้ก็อีหยังนี่เบิ้งกิริพี่น้องกิริตัวเป็นๆเลยเบิ้งเบิ้งพี่น้อง
ลูกชายก็สิเห็นอยู่เด้บัดนี้กรุงเทพ
<laughs> นะครับอ่ากิรินะครับเนาะเออโอ้เบิ้งตัวแนวเออนี่ปลาไหลพี่น้องเบิ้งปลาไหล
สองร้อยห้าสิบค่ะกิโลหนึ่ง
เบิ้งหมูตัวเป็นๆปลาไหลปลาไหล
กิโลหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
เบิ้งปลาไหลพี่น้องปลาไหล
สามร้อย โลหนึ่ง
โอ้ ปลาไหลปลาไหลเนาะพี่น้อง ที่เบิ้งอยู่กระมังตัวเป็นๆเลยพี่น้องเอ้ย มันเนี่ย เบิ้งพี่น้องเบิ้งยำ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 อยู่นี่เบิ้งคนเอ้ยเบิ้งเนี่ยปลาไหลไงครับ เบิ้งพี่น้องปลาไหล
จับให้เบิ่งเอาแบบไหนไม่ได้
<laughs> ปลาไหลไงครับนะพี่น้อง
จ้ะ
นะ เบิ้งเพิ่นกำลังเบิ้งปลาไหลกันนะเพิ่นจะเอาปลาไหลไป
เอารุ่นไหน
ต้มส้มบ่
เอาโลหนึ่งบ่ค่ะหรือโลหนึ่งบ่ค่ะ
<laughs>
อันนี้สอง
เอาเอาจากครึ่งกิโลพอ มันครึ่งโลมันได้จะโต
ก็ต้องตั้ง จ้ะ
ปลาไหลนะพี่น้องนะ
แต่ทีนี้เราเจ้า
เอ้ยไหลแล้ว <laughs> ปลาไหลเด้อ ปลาไหลออกนอก นอกกระมังนั่นนั่นนั่นว้า เออ
น้อยจับ
แรงดีเรือปลาไหลมันกระโดดออกพี่น้องปลาไหลโดดออก
น้อยจับสิ
<laughs> ปลาไหลโดดออกทางนอกพี่น้อง
นั่นแหละ
<laughs>
มันมันไม่อยากไป
ไม่อยากไปโดดออกน่องๆนะพี่น้อง อืม อ่ะ น้องพ่อยมาจับอ่ะน้องพ่อยจับที่ไหนเบิ้งนี่ปลาไหลตัวเป็นๆนี่มันเนี่ย ที่ไหนเห็นบ่ปลาไหลตัวเป็นๆนี่ตัวใหญ่ก็มีเบิ้งนี่เออนั่นหุ่นเออตัวเบิ่มเทิมได้พี่น้อง
ตัวใหญ่ก็มี บอก
อ่ะเฮ้ยใหญ่ครับเนาะ มันไปหามาทางไหนเนาะก็ได้ตัวใหญ่ครับแต่ละ ใหญ่ครับพี่น้อง วันนี้มองปลาไหลนะไปเบิ้งทางอื่นพี่น้องครับไปยางไปเบิ้งว่ามีอย่างอีกหลายแนวหลายอย่าง
เตะถังมาเลย
โอ้ หลายแนวเลยพี่น้องเบิ้งแมงดักแด้มี อันนี้นี่แมงดาพี่น้องเบิ้งแมงดาแมงดาทอด อืม หลายอย่างกันครับ อันนี้ก็เป็นหนังข้วยพี่น้อง
แม่นค่ะ
เออหนังข้วยพี่น้องโอ้บ่แน่เบิ้งเบิ้งเขาจะมัดจังซี่เนาะเบิ้งพี่น้อง เออ เขามัดเป็นเขาจะเอียบนี่ยังนี่ครับ
ไอ้ห้างก็ขมิ้นค่ะ
โอ้เอียบห้ามก็ขมิ้นว่าซั่นเนาะ
แม่น
โอ้แต่กี้กินเนาะพอแซ่บๆเนาะ หนังอันนี้ก็มีหนังเป็นถุงๆเป็นลวกก็มีพี่น้องเบิ้งเนี่ย แบบลวกก็มี ปลาส้มก็มีว่าซั่นเนาะปลาส้ม
แซ่บ
เออปลาส้มสมปลาน้อย อันนั้นปลาจอม
ประจำค่ะ
โอ้มีหลายแนวตัวนี้ มาพี่น้องมาเบิ่งเออผู้ใดของว่างจะมันยางเบิ่งพี่น้องเด้อแนวกินมีผักหญ้าซาพริกโอ้มีสูแนวเลยพี่น้อง ผลไม้หลากไม้ก็ยังมีเห็นบ่ครับพี่น้องมันผลไม้มีส้มมีหยัง บักท่านน้อยเออบักท่าน ท่านหน่อย
ยี่สิบบาท
อืมท่านหน่อยจากการยี่สิบบาทนะพี่น้องเออ หากินยากได้เสมอเนาะเออ ท่านหน่อยนะ อืม
จะทำการได้บ่ครับ
อืมอ๋อ เอาบุเอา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 มาบักท่านหรอมา
ขอบคุณครับ
ทันหน่อย
ท่านหน่อย มาเป็นน้ำปั้นเนี่ยก็มีหลายแนวนะครับเนาะพี่น้องเออน้องพลอยน้องพ่อได้ยังน้ำบักม่วง น้ำบักม่วงว่ะ อืมน้ำมันผลไม้มีเบิร์ดนะครับมีเห็ดขอน
เห็ดเห็ดคอน
ผัก ผักปลาหน่อไม้โอ้ หลายอย่างของหวานก็มีพี่น้องของหวานก็มี เออ อ่าใส่ดักแด้ใส่ที่ใส่ไปส้มเบิ้ง ดักแด้ว่ะโอ้ดักแด้ อันนี้แม่เขาเพิ่นเอาเอามัน มันบ่เกิดอย่างมันบ่ เบิ่งพี่น้องมัน เสียบไม้
มันนี่อย่างบนเนี่ย
มันอ่อน
มันอีออน <laughs> เบิ่งเพิ่งเคยได้ยินซื้อกัน <laughs> มันอีอ่อนนะมันอีอ่อนเป็นจังไดเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปซื้อนำกัน <laughs> เนาะนี่ก็จะเป็นขายของทั่วๆไปของป่าของอ่าน้ำบานน้ำหยังมาบักกอกก็มีบักบกก็มีว่าพี่น้องมาบักบกก็มี มีตัวอย่างเลย อืม ใช่เอ้ยมาเบิ่งอีกหนึ่งเมนูเด็ดนะครับทางบ้านเฮามีเหี่ยวเขียดเนาะพี่น้องเบิ่ง ซุ่มเขียดซุ่ม อีหลีจีโปมเนาะ แอบเต่ามีของเด็ดอีกหนึ่งอันกันคือ หนูท่าน <laughs> ซ่องครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับเนาะ <laughs> เขาเบิ่งได้ อืม อ่านะครับหนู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 ครับพี่น้องหนูเบิ้งเบิ้งใส่เบิ้งใกล้ๆพี่น้อง
อีหนูค่ะอีหนู
หนูเห็นว่าหนูหนูหนูเนี่ยเออเนี่ยเฮ็ดเรียบร้อยแล้วคั่วแล้ว